วันนี้ผมนำพระเครื่อง 3 องค์เป็นการอัปเดตราคาพระรายสัปดาห์ของผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำทั้ง 3 องค์เลยนะ องค์แรกเนี่ยจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นชนะมารมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมแต่ต้องเป็นเหรียญที่สวยนะเนื้อทองคำเนี่ยจะแพงนะ องค์ที่2เนี่ยจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นบล็อกแอร์จุดเนื้อทองคำนะเหรียญนี้ก็จะหายากนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับเหรียญที่3เนี่ยจะเป็นเหรียญพระนเรศวรยุทธหัตถีณดอนเจดีย์วัดป่าเลไลเป็นเนื้อทองคำนะมูลค่าเนี่ยก็แพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ